เดี๋ยวจะมาผัดซีอิ๊วโดยใช้ตัวซอสผัดอเนกประสงค์นะคะ มีคลิปทำด้วยนะ ไปหาดูได้นะคะ ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผัดกระเพรา ผัดพริก ผัดฉ่า ทำข้าวผัด ทำผัดซีอิ๊ว ทำราดหน้า หรือแม้กระทั่งทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ อบวุ้นเส้นก็อร่อย เนี่ยนะ เดี๋ยวจุดเตาก่อนค่ะ ผัดในที่บ้านจะใช้น้ำมันคาโนล่าเนาะ ก็เหยาะน้ำมันคาโนล่าลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เดี๋ยวมันมากเกินไปไม่อร่อย เลี่ยนนะ ถ้าเยอะเกินไป พอดีไข่ซื้อไข่ฟองเล็ก พอดีผู้เอามาทำฮอร์โมนไข่อ่ะ จะเอาไว้พวกรสผักนะคะ ที่อยู่ที่บ้าน ก็เลยได้ไข่เบอร์3มาลูกเล็กเนาะ ต่อ1พอชั่น1ที่ก็จะใช้ไข่2ฟองนะคะ จะได้ นุ่มนวลนัวๆมีรสไข่ด้วยเนาะ ผักวันนี้ใช้3ชนิดนะคะ ก็จะเป็นบรอกโคลี ดอกกระหล่ำ แล้วก็เห็ดหอมญี่ปุ่นนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวหน่อย ไม่ต้องเยอะ ตามด้วยหมูหมักค่ะ เดี๋ยวจะผัดให้หมูสุกก่อนนะคะ หมูหมักนี่นุ่มๆ พอหมูเกือบสุกดีแล้วใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ปล่อยไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เดี๋ยวรอให้ไข่เกือบสุกเป็นริมๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยยีเขานะคะ ไฟในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งใช้ไฟแรงนะ พอไข่ขาวนะคะ เริ่มเซตตัวก็เดี๋ยวก็ค่อยๆยีไข่นะ แต่อย่าเพิ่งผัดซะทีเดียวนะคะเราอยากได้เนื้อไข่สัมผัสที่เป็นริมๆเป็นก้อนๆเป็นเนื้อเป็นหนังนะ จากนั้นนะคะพอไข่สุกแล้วก็ใส่เส้นลงไป เส้นก็ไม่น่าจะเยอะนะ สำหรับหนึ่งที่ ใส่ตัวซอสลงไปผัดเลยค่ะ ในนี้จะมีเครื่องปรุงนะครบทุกอย่างแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักลงไป ใครชอบผักกรอบๆนะก็ผัดแป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบผัดนิ่มๆผักแบบนิ่มๆอ่ะก็ผัดนานๆหน่อย ก็ลองชิมดูรสชาติก่อนนะ ถ้าเผื่อจืดไปเดี๋ยวค่อยเติมซอสเพิ่มนะคะ ระวังอย่าเพิ่งใส่มากในทีแรก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เค็มไปเนาะ แต่แค่ปูว่าผัดแค่ให้มันมีรสชาตินัวๆก็พอแล้ว เดี๋ยวพอเวลาเราไปกินอ่ะ เราก็ต้องปรุงรสเพิ่มอยู่ดีนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเร่งไฟแรงได้ ผัดซีอิ๊วของเราจะได้มีกลิ่นกระทะเนาะ ในครัวที่ปู้ใช้นะคะ ก็จะมีทั้ง ที่เป็นครัวฝรั่งก็จะใช้เป็นเตาไฟฟ้านะเตา induction นะคะ แล้วก็ในครัวไทยก็จะมีทั้งเตาแก๊สธรรมดาแล้วก็เตาแก๊สแบบหัวคู่แบบที่ร้านอาหารใช้กันเพราะว่าเวลาที่เราต้องการผัดน่ะ ต้องการผัดฟู่ๆแรงๆพวกผัดไฟแดงผัดอะไรที่ต้องการกลิ่นกระทะ เตาแบบนี้จะเหมาะมากนะคะ ให้เส้นมันโดนไฟเกรียมๆหน่อยนะคะ จะหอมอร่อย เหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี้ยถ้าเผื่อมันไม่ไหม้สักนิดจะอร่อยนะคะ เอาละแค่นี้น่าจะพอแล้วค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วหมูหมักนะ โดยใช้ซอสผัดอเนกประสงค์นะคะ ใครสนใจตัวซอสผัดอเนกประสงค์นะคะ สามารถกดดูได้ไล่ดูนะคะ ในคลิปที่ปู้ลงไว้ให้แล้วนะคะ ลองหาดูเนาะ แล้วก็ทำเก็บไว้อยู่ในตู้เย็นได้นานเลยค่ะ อย่างน้อยก็ 1-2 เดือนนะคะ ถ้าเราใช้เรื่อยๆทำผัดโน่นผัดนี่เนาะ ให้ดูใกล้ๆอีกนิด น่ากินไหมคะ ผัดซีอิ๊ว พอเรามีตัวซอสผัดอเนกประสงค์เนี่ยค่ะ มันจะไม่วุ่นวายเลย แล้วก็อาหารที่ได้นะคะ รสชาติจะค่อนข้าง ปูให้ที่ 95% นะคะ ที่รสชาติจะค่อนข้าง รสชาติเดียวกันเป๊ะทุกจานนะคะ เกือบทุกจานนะ 95% นะคะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความหนักเบาของมือเวลาที่เราใส่ด้วยนะ แต่มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ ทำให้อาหารทุกจานทุกครั้งที่เราทำนะคะ มีมาตรฐานเดียวกันนะคะ ทุกครั้งนะคะ ให้คะแนน 95-100% เลยเนาะ แต่ไม่อยากเข้าข้างตัวเองมากนะ ปูให้ต่ำๆไว้ก่อน 95% นะคะ ใครสนใจก็ไปตามดูคลิปได้นะคะ แล้วก็มันอเนกประสงค์จริงๆ สามารถทำได้หลายอย่างอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามให้ปู้ด้วยนะคะ ทั้งช่องอริสราโฮมคุกกิ้งแล้วก็เข้าครัวกับปู้นะคะ ใครมีปัญหามีคำถามมีอะไรสามารถส่งคำถามมาได้ตลอดเลยนะคะ ปู้กดเจอก็จะพยายามไล่ตอบให้ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ก็คือเข้ามาคอมเมนต์ติชมว่าต้องการให้ทำยังไง หรือว่ามีข้อบกพร่องตรงไหน หรือว่าจะชมมาก็ได้ทำอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้มีการสื่อสารกันเราจะได้รู้ว่า เพื่อนๆนะคะที่ติดตามปู้อยู่นะคะ มีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจะได้ มีปฏิสัมพันธ์กันเนาะ คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆ คิดดีทำดีแล้วก็คิดบวกกันทุกคนนะคะ ฝากทุกคลิปด้วยนะคะ ให้ช่วยติดตามด้วยทั้งสองช่องเนาะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ